สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่ในรายการเทคนิคคนกลองนะครับ ผมเกษมทิพยเมธากุลครับวันนี้เราก็อยู่กับหัวข้อใหม่เลยนะครับผมนะแล้วก็ EP นี้ครับเป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับขออนุญาตอ่านตามนี้เลยนะครับ เทคนิค บอกต่อกับหัวข้อในวันนี้นะครับ 3 วิธีเพิ่มความเร็วและความแข็งแกร่งของนิ้วมือในการตีกลองครับนะไม่ต้องมีอะไรต้องแปลกันแล้วนะครับ เรียกว่าเป็นคำอธิบายแบบตรงๆแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับ เรียกว่าวันนี้ใครที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าการตีกลองเนี่ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อของนิ้วมือ หรือว่าต้องใช้นิ้วมือในการ control การตีกลองด้วยหรือนะแล้วก็แบบไหนถึงเรียกว่าใช้แบบไหนถึงเรียกว่าไม่ใช้ และก็รวมถึง key ของวันนี้นะครับก็คือการบริหารหรือการฝึกการใช้นิ้วมือนั่นเองนะครับ บางคนเนี่ยตีกลองเนี่ยนะใช้แต่ข้อมือบางคนใช้แต่แขนนะครับ แต่ว่าก็รู้ทั้งรู้นั่นแหละว่าต้องใช้นิ้วมือ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันบริหารยังไงมันฝึกยังไงนะครับ หรือว่าทำยังไงมันถึงจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือทำยังไงมันถึงจะเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมจะมาไขความลับให้ทั้งหมดเลยนะครับเอาล่ะ หัวข้อในวันนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากประเด็นตรงที่ว่ามีคนถามเข้ามากันเยอะนะครับ เรื่องของเทคนิคในการ build นะครับนะ นิ้วมือนั่นเองนะครับหรือ finger builder นะครับนะก็อาจารย์ครับทำยังไงเนี่ยนิ้วมือผมถึงจะแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ถึงที่จะสามารถที่จะตีกลองแล้วก็ใช้นิ้วมือเนี่ยในการ control ไม้กลองได้เร็วยิ่งขึ้นนะมันมีวิธีการบริหารหรือมีวิธีการ ในการควบคุมอย่างไรทำยังไงบ้างนะครับ ผมก็ได้คำถามนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เคยตอบไปบ้างแล้วนะส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเรื่องแบบถามมาประเด็นไหนผมก็จะตอบไปประเด็นนั้นนะครับนะก็ใครที่ติดตามดูมาตลอดเนี่ยถ้าเอามาเรียงต่อกันเนี่ยก็คงจะทราบแหละว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับคนที่ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ดูแบบต่อๆกันนะครับ วันนี้ผมก็เอาทุกอย่างมาขมวดรวมให้เลยแล้วกันนะครับแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับ EP เนี้ยมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่สงสัยเรื่องที่ผมพูดมานะครับรวมถึงนะฮะใครที่ต้องการที่จะพัฒนาใน chop เล็กๆนะครับในกล้ามเนื้อต่างๆ เกี่ยวกับนิ้วมือนะครับแต่ว่าไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยทำถูกขั้นตอนหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่คิดว่าเฮ้ยเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับอยากจะแชร์อยากจะบอกต่อรบกวนช่วยกันกดแชร์นะครับแล้วก็ช่วยกันกดหัวใจด้วยนะครับช่วยกันกดแชร์กดไลค์ นะครับกด Subscribe นะครับในทุกช่องทางนะครับของทาง Facebook และทาง YouTube ด้วยนะครับผมนะฮะและแน่นอนนะฮะรายการของเราเป็นรายการสดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องที่ผมกำลังบรรยายอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าเป็นเรื่องที่ คิดว่าอาจารย์จะบรรยายแต่ไม่อยากรอละอ่ะก็อยากจะถามได้เลยนะครับรวมถึงเรื่องที่ อาจารย์ไม่น่าจะอธิบาย แต่ผมอยากรู้ก็สามารถที่จะถามได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็พิมพ์มาได้เลยอาจารย์ก็จะอ่านตรงนี้เลยนะครับ โอเคโอ้มีนักเรียนเข้ามาดูหลายคนเลยนะครับอาจารย์โจ๊กกระเดื่องปีศาจนะครับผมนะฮะสวัสดีครับอาจารย์โจ๊กนะครับนะฮะคุณหนุ่ยพีเคนะครับสวัสดีครับกราบสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมคุณสกลสวัสดีครับต้นลุงฟ้านะครับนะ FT ต้นเหมือนกันนะครับวันนั้น ไปกดดูต้นตีเทนเนอร์นะฮะโอ้โหยังพริ้วเหมือนเดิมเลยนะครับนะ ผมชอบใช้นิ้ว เวลาตีกลองครับผมนะคือการใช้นิ้วในการตีกลองเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะสะดวก นะครับมันจะสะดวกแล้วก็ มันจะใช้แรงน้อยนะครับมันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ใช้แรงน้อยมันทำให้เราสามารถที่จะตีกลองได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็สามารถ control โน้ตเล็กๆนะครับ นะได้ง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้เป็นเนี่ยผมบอกกันเลยว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับนะคุณกตพงศ์นะครับสวัสดีครับผมนะครับโอ้โหนักเรียนสวัสดีครับนะมีหลายคนเข้ามากันเยอะมากๆเลยสวัสดีค่ะคุณครูนะครับนะหนูนิดลูกกอกนะครับสวัสดีครับผมนะเอาละนี่นะเราก็มาเข้าประเด็นกันเลยนะครับเราก็มาพูดถึงตรงนี้ก่อนเลยก่อนที่ผมจะอธิบายเรื่องของ3วิธีนะครับในการพัฒนานิ้วมือตรงนี้เนี่ยอธิบายให้ฟังก่อนว่าเวลาเราตีกลองเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราใช้นิ้วมือจริงๆนะครับนะ ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าการตีกลองเนี่ยมันก็จะมีกล้ามเนื้อทั้งหมด3ส่วนนะครับในการที่เราจะตีกลองก็คือส่วนที่1เนี่ยก็คือแขนนะครับปึ้งนะส่วนที่2ก็คืออะไรครับคือข้อมือนะครับส่วนที่3ก็คือนิ้วมือนี่คือช็อปที่สำคัญที่สุดสำหรับการตีกลองนะครับถ้าเราตีกลองเราไม่ใช้แขนเราไม่ใช้ข้อมือเราไม่ใช้นิ้วมือเนี่ยเสียงที่มันออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบก็ได้นะครับความเร็วนะครับเสียงนะครับการสั่นสะเทือนอาจจะไม่สมบูรณ์แบบอันนี้คือกล้ามเนื้อที่สำคัญคราวนี้เวลาเราตีกลอง ผมใช้ไม้ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันเวลาเราตีกลองนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้ข้อมือนะครับผมเคยอธิบายไปแล้วนะถ้าเกิดใครติดตามชมนะครับเวลาเราใช้ ข้อมือเวลาตีข้อมือมันจะกระดิกอย่างนี้ถูกไหมครับนี่เห็นชัดเจนนะครับข้อมือกระดิกถ้าเราใช้แขนนะครับสังเกตนะครับตรงข้อศอกเนี่ยมันจะขยับ นะมันก็คือการใช้แขนนะครับคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้นิ้วมือนะครับสังเกตนะครับเวลาเราใช้นิ้วมือเนี่ยนะครับนะฮะข้อมือเนี่ยมันจะขยับน้อยหรือถ้าเกิดใครใช้นิ้วมือแบบ 100% เนี่ยข้อมือเนี่ยมันจะไม่ขยับเลย นะข้อมือจะนิ่งนะครับส่วนหลังมือเนี่ยนะครับมันสมมติว่าเราเอามือวางไว้เนี่ยมันจะไม่กระดิกเป็นปลาแบบนี้นะฮะมันจะแบบนะฮะมันจะนิ่งเห็นไหมครับผมเอามือวางบนหลังมืออย่างนี้ เห็นไหมครับ มันจะนิ่งนะอันนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราฝึกกันได้ผมจะมีวิธีการฝึกในการใช้นิ้วมือตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากท่าที่ผมจะสอนต่อไปนี้เนี่ยจะทำให้คุณแข็งแรงแข็งแกร่งเร็วขึ้นคุณยัง ฝึกการใช้กล้ามเนื้อแบบนิ้วมือแบบตรงๆด้วยนะวันนี้ต้องติดตามชมกันนะครับเราเคลียร์ประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับว่าการใช้นิ้วมือคืออะไรนะฮะการใช้นิ้วมือก็คือการที่เราใช้นิ้วมือในการ control ไม้กลองนะครับโดยการใช้กล้ามเนื้อของข้อมือน้อยนะครับกับแขนน้อยหรือแขนอาจจะไม่ใช้เลยนะครับข้อมืออาจจะไม่ใช้เลยวิธีการเช็คก็คือหลังมือเนี่ยจะต้องไม่กระดิกแบบนี้นะฮะหนังมือจะต้องนิ่งนะครับลองง่ายๆนะครับสมมติว่าเรายื่นมือแบบนี้แล้วเรากระดิกนิ้วมือแบบนี้นะครับสังเกตตรงหลังมือเนี่ยมันจะนิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ข้อมือหลังมือมันจะขยับถูกไหมครับหรือถ้าเราใช้นิ้วมือกับข้อมือด้วยมันก็จะขยับแบบนี้แต่ถ้าเราใช้นิ้วมืออย่างเดียว นะครับมันจะไม่ขยับมันจะนิ่งแบบนี้นี่แหละคือการใช้ช็อปของนิ้วมือในการตีกลองโอเคไหมครับก็เคลียร์ประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครยังสงสัยอยู่ถามได้นะครับอาจจะมีข้อสงสัยว่าแบบนี้ยังเรียกว่าการใช้นิ้วมืออยู่หรือเปล่านี่ก็สามารถที่จะถามได้เช่นเดียวกัน นะครับ โอ้โหวันนี้คนเข้ามาดูเยอะเลยนะครับคุณวานรเทพสวัสดีครับคุณสรวิทย์สวัสดีครับผมนะคุณสุรเดชสวัสดีครับอาจารย์เกษมสวัสดีครับผมอ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับ3วิธีครับนะด้วยความรวดเร็วเราไปวิธีที่1เลยวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีเบสิกมากๆนะครับที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ใช้อยู่แล้วก็ รู้แล้วด้วยนะครับแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไรนะครับวิธีแรกก็คือ เป็นการบริหารแบบที่ไม่ต้องใช้ไม้กลองนะครับคือการกำแบแบบนี้นะครับการกำแบแบบนี้เราจะบริหารตรงส่วนไหนบ้างเรามาดูกันนะครับส่วนแรกก็คือบริเวณตรงนี้ครับตุ่มของนิ้วมือบางคนกำแบแบบนี้นะครับไปงอนิ้วมือแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับผมบอกกันเลยว่าค่าบริหารท่านี้นะครับไม่ได้ work กับเรื่องของ เขาเรียกว่าข้อของนิ้วนะครับท่าบริหารท่านี้จะ work อยู่กล้ามเนื้ออยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นบริเวณตรงตุ่มนิ้วมือตรงนี้แหละที่ใช้การฝึกขยับแบบนี้นะครับฝึกขยับนะแบบนี้นะฝึกขยับอันที่2ก็คือเป็นบริเวณกล้ามเนื้อของนิ้วมือที่อยู่บริเวณด้านบนของแขนนะครับเวลาใครทำไปเรื่อยๆเนี่ยด้านบนของแขนนี่จะตึงเลยนะครับแล้วพอทำไปไม่หยุดนะครับมันก็จะลามไปถึงด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบริเวณส่วนของช็อปที่จะทำงานในท่าบริหารท่าแรกนะครับทำที่ถูกต้องก็คือเราจะไม่งอนิ้วนะครับเราจะแบอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำแบบนี้ นี่ เคยดูเรื่อง บ้านผีปอบไหมเหมือนปอบหยิบเหมือนปอบหยิบนะอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะอย่างนี้นะครับนะทำทุกนิ้วนะครับแล้วทำให้เร็วนะครับ ทำให้เร็วที่สุดบางคนทำไปแล้วไม่รู้สึกอะไรทำจนกว่าจะรู้สึกผมบอกเลยทำจนกว่าจะรู้สึกมันใช้เวลาไม่นานครับบางคน30วินี่เริ่มตึงแล้วนะครับบางคน1นาทีแต่ว่าไม่นานครับนะเราก็ทำท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าทำไปเรื่อยๆสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นนะครับมันก็จะเริ่มเมื่อยบริเวณตรงนี้นะครับด้านหลังทำไปเรื่อยๆก็จะเมื่อยด้านหน้าทำเรื่อยๆฝืนทำไปนะครับบริเวณอุ้มมือตรงนี้มันก็จะเมื่อยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นการ ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันขยายนะครับแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นอันนี้เป็นท่าแรกนะครับลองทำดูนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเคยทำนะครับแล้วก็ทำเป็นอยู่แล้วนะครับท่านี้นะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะทำผิดคือการงอนิ้วแบบเขาเรียกว่ากำแบจริงๆแล้วมันไม่ใช่กำแบนะครับมันคือการแบบนี้นะครับนี่ถ้าด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับไม่ใช่แบบนี้นะแต่เป็นอย่างนี้ นะครับทำเร็วๆเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับทำต่อเนื่องนะครับทำไปสักบางคนจริงๆทำไปสัก10วิ15วิเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกกับมันแล้วนะครับทำบ่อยๆได้นะครับกล้ามเนื้อมันจะขยายนะครับกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงแล้วก็จะขยายทำไปเนี่ยโหแขนนี่จะร้อนเลยตอนนี้ใครที่ทำอยู่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ร้อนแล้วนะฮะแขนก็จะเริ่มร้อนนะครับตรงนี้แหละคือกล้ามเนื้อบริเวณที่เอ็นนะครับหรือว่านิ้วมือมันใช้งานนะครับแล้วก็บริเวณที่ตุ่ม เขาเรียกว่าอะไรข้อนะครับต้นข้อของ นิ้วมือเนี่ยเราก็จะได้ขยับนะฮะเวลาเราตีกลองเราก็จะใช้ข้อเหล่านี้แหละนะครับอันนี้คือท่าที่1นะครับ ใครไม่เคยทำลองทำใครทำผิดทำให้ถูกแล้วก็ใครที่ทำถูกอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าทำไปแล้วบริหารอะไร ทำไปแล้วก็มันต้องรู้สึกตรงส่วนไหนบ้างรู้สึกตรงส่วนไหนถึงจะถูกรู้สึกตรงส่วนไหนถึงจะผิดผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าต้องรู้สึกตรงกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างลำดับที่1ต่อไปทำฝืนทำต่อไปกล้ามเนื้อระดับลำดับไหนจะรู้สึกนะครับทำต่อไปกล้ามเนื้อลำดับไหนจะรู้สึกทำเพื่ออะไรนะครับผมอธิบายไปแล้วอันนี้คือท่าที่1ไม่ยากนะครับผมนะฮะ คุณกิตินะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ช่วยกันแชร์สำหรับ EP นี้เนาะมาดูท่าที่2นะครับท่าที่2เป็นท่าที่ก็ง่ายๆอีกท่าหนึ่งนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงเคยทำแต่ผมแนะนำแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะไปท่านี้เนี่ยผมแนะนำให้เราทำท่านี้ก่อน ใน3ท่าเนี่ยผมแนะนำให้ลำดับแบบนี้นะครับนะลำดับแบบนี้ต้องไปท่านี้ก่อนท่าที่1เนาะโอเคเรามาดูแบบที่2นะครับ แบบที่2เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยทำนะครับแต่มันมี เคล็ดลับนะมันมีท่าแยกนะบางคนเคยทำแบบนี้นะครับที่นะครับเอาหัวไม้คว่ำลงแบบนี้นะครับแล้วก็ตีไม้เนี่ยไปที่แขนแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับเราสังเกตนะครับเราก็จะใช้นิ้วมือในการกระดิกแบบนี้นะครับซึ่งข้อมือมันจะไม่ขยับนะครับหลังมือมันจะนิ่งนะครับวิธีการแบบนี้ นะครับมีวิธีการฝึกนะครับแต่จริงๆมันมีท่าแยกอยู่ท่าแยกเป็นแบบนี้ครับท่านี้เราสามารถที่จะฝึกนิ้วมือนะครับในช็อปเนี่ยในส่วนของลักษณะที่ด้านในกับ ปลายนิ้วโอ้งงนะเริ่มงงแล้วเฮ้ยท่านี้ผมเคยฝึกอยู่มันมีการฝึกแบบด้านนิ้วด้านในกับมีปลายนิ้วด้วยเหรอเป็นอย่างนี้ครับถ้าเรานะฮะเราจับไม้แบบนี้เหมือนเราตีกลองนะครับเราจับไม้แบบนี้นะครับแล้วไม้เนี่ยมันจะตีบนแขนนี่ถูกไหมครับถ้าเรา ทำธรรมดาแบบนี้ นะครับแบบนี้นะ ครับขยับแบบนี้นะครับเนี่ยกระดิกแบบนี้ขยับแบบนี้ ใช้3นิ้วหลังนะครับหรือถ้าเราถนัด2นิ้วจะเป็นนิ้วกลางกับนิ้วนางก็ได้นะครับแต่ว่า ผมแนะนำ3นิ้วนะเพราะว่าไหนๆเราก็ฝึกแล้วก็ใช้3นิ้วไปเลยนะครับนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยไปเลยนะครับปกติเราจะทำแบบนี้นะครับมันก็จะใช้ด้านนิ้วด้านในนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการฝึกพัฒนาปลายนิ้วนะครับทำอย่างนี้นะครับเราอยู่แบบนี้นะครับให้เรางอข้อมือลงไปแบบนี้กดข้อมือแบบนี้อย่างนี้นะครับ นี่กดข้อมือไปแบบนี้ผมพยายามที่จะให้เห็นนะกดข้อมือแบบนี้นะครับแล้วก็ทำแบบเดิมครับนี่กดข้อมือไปแบบนี้แล้วทำแบบเดิม นะครับมันจะบังคับนะครับมันจะบังคับให้เรานะครับในมุมองศาบังคับให้เราใช้แค่ ปลายนิ้วในการเคาะไม้ อันเนี้ยก็จะเป็นการฝึก chop ปลายนิ้วนะครับดูนะ ฮะอย่างนี้จับแบบนี้นะครับนะครับ งอข้อมือแบบนี้ นี่มันจะเหลือช่องว่างแบบนี้ผมพยายามที่จะทำให้ดู นี่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็มันก็ไม้มันจะไกลออกไปแบบนี้นะครับเราก็จะเหลือแต่แค่ปลายนิ้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะอย่างนี้นะครับ งออย่างนี้ นะอย่างนี้นะครับ นะนี่ อย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดผมเอาออกไปแบบนี้มันจะดูข้อศอกจริงๆต้องอยู่ประมาณแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นฝึกอันไหนก่อนก็ได้นะครับแต่เป็นการฝึกสลับกันนะครับทำไปสักวันทุกวันนะครับวันละ5นาที10นาทีก็ได้นะครับก็คือเป็นการฝึกปลายนิ้วนะครับ เอาหัวไม้ลงแบบนี้นะครับแล้วก็งอข้อมือแบบนี้นะครับแล้วก็เคาะแบบนี้ กับไม่ต้องงอข้อมือนะครับตีไปเลยแบบนี้อันนี้ก็จะใช้บริเวณนิ้วด้านในนะครับ นี่แบบนี้ นะครับตีมันก็จะตีลงไปบนแขนเรานี่แหละนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ได้เจ็บมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือนะมันไม่ดังด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้ดรัมแพดนะครับผมนะแล้วก็ไม่ดังแล้วก็ ตีแบบนี้ครับเราดูทีวีแล้วก็ใช้นิ้วขยับไปแบบนี้นะครับตีไปแบบนี้สลับกันไปนะครับพอรู้สึกเมื่อยแล้วนะครับเอาให้มันสุดๆจริงๆนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นงอข้อมือแบบนี้แล้วก็ใช้ปลายนิ้ว นะครับพยายามใช้ปลายนิ้วซึ่งปลายนิ้วเนี่ยมันก็จะ dynamic หรือว่าความดังหรือว่าความแรงมันก็จะน้อยกว่าตรงของส่วนของโคนนิ้วนะครับแต่ว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่ควรจะบริหารทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นท่าที่2เนี่ยมันก็จะมีท่าแยกออกไปอย่างที่บอกนะครับก็คือเป็นท่าลักษณะของการที่ใช้โคนนิ้วแล้วก็ปลายนิ้วครับผมนะโอเคไหมนะผ่านไป2ท่าบางคนบอกว่าโอ้อาจารย์2ท่าก็เป็นท่าบริหารที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะ อาจารย์มีท่าที่3ด้วยเหรอครับนะมีนะครับท่าที่3นี่เป็นท่าเขาเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายเลยนะเวลาผมไปสอนเด็กนะครับแล้วก็ผมพยายามที่จะอธิบายว่าการตีกลองต้องใช้กล้ามเนื้อของนิ้วมือนะครับในลักษณะของแบบใดบ้างบางคนไม่คลิกนะผมต้องบอกก่อนว่าบางคนไม่คลิกบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจคือเรียกว่าฝึกแบบนี้ก็แล้วนะครับ ฝึกแบบนี้ก็แล้วโอเคจนกล้ามเนื้อนี่ร้อนไปหมดแล้วนะครับตึงไปหมดแล้วคือพร้อมแล้วนะครับฝึกแบบนี้ก็แล้วนะฮะแบบที่อาจารย์บอกเนี่ยก็แล้วนะครับทั้ง บริเวณกล้ามเนื้อด้านในนะครับหรือว่าบริเวณปลายนิ้วนะครับมางอข้อมือแล้วก็เป็นปลายนิ้วนะครับคือทำหมดแล้วแต่พอมาตีกลองจริงก็ยังใช้ข้อมืออยู่ยังไม่สามารถใช้นิ้วได้นะเห็นไหมครับคือทุกอย่างพร้อมแล้วกล้ามเนื้อพร้อมแล้วฝึกมาอย่างดีแต่พอไปตีกลองจริง เฮ้ยมันยังใช้ไม่ได้นะครับคือยังไม่เข้าใจอยู่ดีนี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย เป็นแน่นอนแล้วก็เคยเป็นแน่นอนนะครับจึงบังเกิดมาเป็นนะครับท่าที่3ในการใช้ฝึกนิ้วนะครับหรือ chop นิ้วท่านี้เนี่ยนอกจากจะฝึกความแข็งแกร่งของนิ้วแล้ว แล้วก็ฝึกความเคยชินในการที่จะเอากล้ามเนื้อเนี่ยไปใช้ในการตีกลองจริงแล้วผมบอกเลยว่า ท่านี้แหละเป็นท่าที่ใช้ฝึก speed ของนิ้วมือดีมากๆนะครับนะผมฝึก ท่านี้เนี่ย นะครับทำให้ผมเนี่ยเข้าใจระบบของการใช้นิ้วมือได้ดีแล้วที่สำคัญคือเร็วยิ่งขึ้นเรียกว่า speed แบบ fast เลยนะฮะ speed fast เลยนะโอเคเปาอาจารย์เปานะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะเรามาดูท่าสุดท้ายกันนี่ไม่ให้วุ่นวายยุ่งยากเสียเวลานะท่าสุดท้ายครับนะท่านี้ใครที่ เตรียมนิ้วมือมาเป็นอย่างดีฝึก chop อย่างดีแต่พอไปตีกลองก็ยังใช้นิ้วไม่ได้หรือยังใช้นิ้วไม่เป็นเป็นอย่างนี้ครับนะเราจับแบบนี้นะครับเอาไม้กลองนะครับเสียบเข้าไปนะครับบริเวณนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับแบบนี้นะแบบนี้นะไว้แบบนี้นะครับเหมือนมะเงกอย่างนี้นะครับนะจับไว้แบบนี้นะครับจับไว้แบบนี้นะครับนะ เห็นไหมครับอันนี้นิ้วชี้นะปกติเราตีกลองแบบนี้นะผมต้องพยายามทำให้เคลียร์ปกติตีกลองแบบนี้นะครับนะเราเอาไว้ตรงนี้ครับนิ้วชี้นะง่ามนิ้วเราเรียกว่าง่ามนิ้วเนาะระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางอันนี้ผมใช้ไม้ marching ก็ใหญ่หน่อยเดี๋ยวจะใช้ไม้กลองชุดให้ดูซึ่งจริงๆไม้เล็กกว่าก็สบายกว่านะใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะครับไม้ marching ไม้ 2B 5B 7A หรือจะเป็นไม้คอนเสิร์ตนะครับหรือว่า จะ เป็นไม้ magnum นะครับหรือว่า hammer เนี่ยได้หมดเลยเนาะโอเคจะเป็นอย่างนี้นะครับไว้ที่ง่ามนิ้วนะครับเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับเรา ใช้ไม้ตีเราไปบน drum pad แต่ลักษณะของเราจะไม่ใช้แบบนี้นะเราจะไม่ใช้อย่างนี้เราจะใช้นิ้วเลยนะครับใช้นิ้ว3นิ้วที่เราซ้อมมาในแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับใช้นิ้วเลยเนาะนะครับ ช้าๆได้ด้วยนี่ นะครับ สังเกตนะครับมันจะใช้นิ้วแบบจริงจังมากนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมือขวาแล้วมือซ้ายก็ทำเหมือนกันเลยนะครับเอาไว้ที่ง่ามนิ้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ นะครับช้าๆก็ได้เร็วๆนะครับเราอาจจะมีแบบฝึกหัดหรือเป็น pattern นะครับ นี่ มันจะรัดแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับมันจะเร็วมากๆนะครับแล้วมันก็จะเป็นการฝึกใช้อย่างเร็วเลยนะครับ นะครับ นะเอาแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ฝึกแรกๆอันนี้เป็นไม้กีไม้ matching เนาะอันนี้ไม้กลองชุดเหมือนกันนะครับเอาไว้ที่ง่ามนิ้วครับแล้วก็ใช้นิ้วในการรัดแบบนี้ นะเหมือนกันสำหรับใครที่ฝึกแรกๆเนี่ยโอ้โหมันจะเจ็บตรงง่ามนิ้วมากๆนะครับเหมือนมันจะ ถลอกหรือจะพังหรือว่าจะ สักอย่างนึงนะครับมันก็จะปวดเนาะมันจะปวดนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ พลาสเตอร์ยาได้เนาะพลาสเตอร์ที่เป็นแบบผ้าผมคงไม่ต้องแกะให้ดูเนาะอันนี้ นะเป็นพลาสเตอร์นะครับเราไปที่ ร้านขายยานะครับแล้วก็ถามหาซื้อพลาสเตอร์ยาแบบที่เป็นผ้าที่ไม่ใช่พลาสติกนะครับเราก็เอาพลาสเตอร์ยาเนี่ยมาพันไว้ที่โคนนิ้วชี้กับโคนนิ้วนางนะครับของทั้งสองข้างนะครับคราวนี้พอเราพันเอาไว้แล้วเนี่ยเราเอาไม้กลองใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับเวลามันถูเนี่ยมันก็จะไม่เจ็บนะแต่ว่าเวลามันเบียดหรือว่าเวลามันชนมันจะปวดนิดหน่อยนะครับแต่สักพักครับเราทำไปบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มชินแล้วเพราะเราจะแข็งแรงขึ้นหรือไม่เราก็จะชินกับ ความเจ็บของมันนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ burn นะครับมันก็จะไม่ถลอกนะครับนะ เพราะว่าเวลาเราฝึกพวกนี้ เราไม่จำเป็นต้องให้นิ้วเราเนี่ยเกิดอาการถลอกหรือบาดเจ็บนะเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกง่ามนิ้วนะต้องบอกก่อนนะท่านี้เราไม่ได้ไว้ฝึกง่ามนิ้วนะครับเราเอาไว้ฝึกนิ้วในการ control การตีกลองเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดพลาสเตอร์ที่เป็นผ้าเนี่ยเอาไว้ที่โคนนิ้วเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้การใช้นิ้วมือของเราลดลงนะมันไม่เกี่ยวนะครับมันเป็นการ save เพื่อไม่ให้เราบาดเจ็บนะในกล้ามเนื้อที่ไม่จำเป็นต้องบาดเจ็บนะแต่ผมทำบ่อยแล้วนะครับนะผมทำบ่อยแล้วผมฝึก four mallet ฝึกอะไรซะจนกล้ามเนื้อบริเวณนี้มันไม่พองแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครที่ฝึกใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่อยากจะบาดเจ็บก็สามารถที่จะใช้พลาสเตอร์เนี่ยในการ แปะเข้าไปได้นะครับก็ทำแบบนี้ นะครับเอาแบบฝึกหัดที่เราเคยใช้กันอยู่ในการฝึกนิ้วนะครับเช่น Egg on hand หรือว่าเป็นเขบ็ต2ชั้น นะครับผมนะเอาลองมาใช้เทคนิคนี้ดูนะครับนะแล้วมันก็อย่างที่ผมบอกคือท่านี้มันจะ speed นิ้วได้เร็วมากๆ นะครับฝึกแบบนี้นะครับจะใช้ไม้อะไรก็ได้ไม้ที่เราเคยใช้อยู่หรือว่าไม้ใหญ่ไม้ matching ได้หมดเลย นิ้วโป้งไม่ใช้นะครับนิ้วโป้งปล่อยฟรีเลยนะครับจริงๆนิ้วชี้ก็ไม่ใช้นะครับที่เราจะใช้ก็คือใช้3นิ้วใช้3นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ พอฝึกจนคล่องฝึกจนชินนะครับเราก็เปลี่ยนกลับมาใช้เป็นนิ้วนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ความรู้สึกเดิมนะครับ คนที่ใช้นิ้วไม่เป็นนะครับ พอซ้อมแบบนี้ผมขอย้ำนะต้องซ้อมบ่อยๆนะต้องใช้เวลาในการซ้อมนะครับไม่ใช่ว่าโหตีเดี๋ยวนี้อาจารย์สอนแบบนี้ พอไปตีปุ๊บได้เลย มันยังไม่ได้นะครับ ผมเคยอธิบายเคยสอนไปแล้วคือ เรื่องของการตีกลองมันจะมีอยู่2เรื่อง ที่เราเร่งรีบไม่ได้ต้องใช้เวลานะครับ1ก็คือเรื่องของการโรหรือว่าการรัว อยากรัวให้เพาะ เข้าใจปุ๊บรัวเพาะเลยไม่ได้ต้องรัวทุกวัน ต้องซ้อมทุกวันถึงจะรัวเพาะอันนี้เรื่องที่1เร่งรีบไม่ได้นะครับเรื่องที่2ที่เร่งรีบไม่ได้จำได้ไหมครับคืออะไรครับเรื่องของ speed ถูกไหมครับเพราะว่า speed เนี่ยมันจะมีเรื่องของความ แข็งแกร่งหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเข้ามาด้วยนะครับคุณจะต้องใช้กล้ามเนื้ออย่างกระฉับกระเฉงอย่าง แข็งแรงแล้วก็อย่างเคยชินนะเพราะนั้นมันถึงจะไปกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ speed เนี่ยมันรีบร้อนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราฝึกการใช้นิ้วมือ ให้แข็งแกร่งและให้เร็ว ตีบ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆถึงจะไปใช้นิ้วมือแบบ ถึงจะได้นะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้ตีกับอาจารย์ทำให้ดู10วิผมลองตีไปตั้ง1นาทีแล้วว่าผมมาใช้นิ้วมือผมก็ยังไม่ใช้ไม่ได้นะ ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ3ท่านี้นะท่าที่1ก็คือการฝึกแบบนี้อันนี้จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อโดยตรงนะครับฝึกกล้ามเนื้อนะครับที่ใช้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยให้มันแข็งแกร่งให้มันขยายขึ้นให้มันแกร่งขึ้นนั่นเองเรายังไม่ได้ฝึก speed นะอันนี้เป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อมันพร้อมนะครับให้มันแข็งแรงขึ้นฝึกแบบที่2คือการฝึกแบบนี้นะครับก็คือเป็นการเริ่มที่จะฝึกในการขยับนิ้วนะครับแต่ว่าเราถ้าตีแบบนี้เราจะไม่ได้ใช้นิ้วให้มันแข็งเขาเรียกว่าไม่ได้ใช้นิ้วโหดมากนะครับเป็นการฝึกขยับนะครับเป็นการฝึกขยับทั้งโคนนิ้วและปลายนิ้วเป็นการฝึกขยับนะครับท่าที่3ก็คือเป็นการฝึกแบบโหดแล้วนะครับหลังจากเราเตรียมกล้ามเนื้อเป็นแล้วหลังจากเราฝึกขยับไปแล้วเราก็เอามาใช้ในการตีกลองจริงๆเพราะว่า2ท่าแรกเราไม่ได้ตีนะครับเราไม่ได้ตีบนกลองท่าที่3คือการตีบนกลองและก็การใช้3นิ้วหลังเนี่ยในการลัดไม้เพื่อเหวี่ยงแล้วก็ฟาดลงไปบนหนังกลองจริงๆนะครับท่านี้ ต้องตีจริงนะครับแล้วก็ฝึกความเร็วฝึกความ speed นะครับสำหรับคนที่ รู้ท่าที่1เคยมีคนสอนมาแล้วแล้วก็รู้ท่าที่2ฝึกมาอยู่2ท่านั่นแหละพอถึงเวลาจริงๆไปตีกลอง ทำไมถึงยังใช้ไม่ได้นี่ บอกเลยว่าคัมภีร์หายไปหนึ่งหน้า <laughs> วันนี้ผมมาเฉลยคัมภีร์หน้าที่ 3 ให้นะครับ นอกจากฝึก 2 ท่าแรกแล้วต้องฝึกท่านี้ด้วย เพื่อให้นิ้วได้เรียนรู้นะครับ สัมผัสว่าเวลาเราใช้นิ้วกลองแล้วมันสัมผัสลงไปบนหนังกลองหรือ drum pad เนี่ยมันรู้สึกยังไงแรงเด้งเป็นยังไง เพราะท่าที่ 1 กับท่าที่ 2 เราไม่ได้ตีบนกลอง เพราะฉะนั้นมันยังไม่ complete ครับ มันยังไม่สำเร็จสำเร็จต้องบวกกับท่าที่ 3 ด้วย แต่อย่างที่ผมบอกคือหลังจากซ้อมท่าที่ 3 ไปแล้ว หรือซ้อมท่าที่ 1 2 3 ไปแล้ว ต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกซ้อมเพื่อให้เกิดความเคยชินเป็นเวลาพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่ารู้ป๊บทำปั๊บจะได้ทันทีไม่ได้นะครับ ต้องใช้เวลาและความอดทน นะครับท่าที่ 3 อาจจะมีอาการบาดเจ็บบ้างนะครับสำหรับทำแรกๆนะครับทำต่อไปนะครับนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนี่คือ 3 ท่าแหละนะครับที่จะพัฒนานะครับในส่วนของความเร็วแล้วก็ความแข็งแกร่งของช็อปนิ้วมือสำหรับในการ ตีกลอง ผมคิดว่ามันคงไม่ยากเกินไปสำหรับทุกคนนะครับใครที่ อยากจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ต้องขยันต้องหมั่นเพียรนะครับอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับอันนี้คือเคล็ดลับดีๆแหละผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนเลยนะครับผมอ่ะมาตอนท้ายนี่นะครับมีใครที่มีคำถามสงสัยอยากจะถามก็สามารถที่จะถามได้เลยนะครับผมนะวงศกรนะครับติดตามตลอดครับผมขอบคุณครับนะคุณออนนะครับ ก็แท็กเพื่อนนะครับคุณแม็กนะสวัสดีครับอาจารย์นะครับนะฟอร์ดนะครับสวัสดีครับอาจารย์เกษมสวัสดีโอ้โหวันนี้นักเรียนเข้ามากันเยอะมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดหัวใจและขอบคุณที่ทุกคนด้วยที่ช่วยกันกดแชร์นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะเอาวิดีโอเนี่ยไปลงในช่อง YouTube แหละนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะตามชมย้อนหลังทางช่อง YouTube ได้แบบง่ายๆเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับรายการเทคนิคคนกลองของเราก็เป็นแบบนี้นะฮะเราจะเอาเทคนิคดีๆนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับหรืออะไรบางอย่างที่เราอาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้หรืออาจจะไม่เคยเอามาเรียนกันแบบเป็นหลักเป็นฐานนะครับเอามาเฉลยเอามาบอกกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวอยากจะเอามาบอกคนกลองคนอื่นให้รู้เหมือนกันเนี่ยสามารถที่จะติดต่อผมเข้ามาได้นะครับเคล็ดลับของใครดีๆนะครับที่ได้ออกอากาศผมมีรางวัลให้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้กลองหนังกลองหรืออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อื่นๆนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครที่มีเคล็ดลับไม่ได้เยอะมากเล็กๆน้อยๆนะครับค่อยๆบอกมาเดี๋ยวผมจะสะสมให้เยอะๆนะฮะแล้วเราก็มาบอกกันทีเดียวแน่นอนก็จะมีของรางวัลให้แน่นอนนะครับ นะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเคล็ดลับก็มาเอาเคล็ดลับในรายการนี้แหละนะครับผมนะก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์กับรายการในสัปดาห์นี้นะครับฝากช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับเอาละครับนะก็ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ การพัฒนา Finger Builder นะครับก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนนะครับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ